แต่ในที่สุด Tech Company อย่างสื่อโซเชียลมีเดียรายนี้ที่ครองใจคนชนชั้นกลางและวัยรุ่น Pinterest ปลดพนักงานหลายร้อยคนบอกสั้นๆเอา เอ ไอ มาทำงานแทนนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย แต่ในที่สุด Tech Company อย่างสื่อโซเชียลมีเดียรายนี้ที่ครองใจคนชนชั้นกลางและวัยรุ่น Pinterest ปลดพนักงานหลายร้อยคนบอกสั้นๆเอา เอ ไอ มาทำงานแทนนะครับท่านผู้ชมครับ Pinterest นะฮะผมว่าตอนนี้ถ้าแฟนๆคุยกับบัญชาเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะครับคือสื่อโซเชียลในโลกบ้านเราเนี่ยนะครับตอนนี้นอกเหนือจากมันเบ่งบานมันเป็นแบรนด์ดังแล้วเนี่ยมันยังแยกตาม generation ที่ชอบจะใช้แบบไหนด้วยนะฮะเราก็รู้จักกันดีถูกไหมครับอย่างเช่น Facebook อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นพวกอะไรอู้สารพัดอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่า Pinterest เนี่ยนะครับในที่สุดเนี่ยก็ต้องปลดพนักงานถึงหลายร้อยคนนะครับ Pinterest ก็เป็นโซเชียลมีเดียเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาใช้เป็นลักษณะโซเชียลมีเดียที่แบบว่า ไปเช็คอินในจุดที่น่าสนใจ มันเป็นชื่อย่อไงฮะคือคำว่า Pinterest มันย่อมาย่อมาจากคำว่า pin pin แปลว่าปักหมุด interest แปลว่าความสนใจ รวมกันก็เลยเป็น Pinterest นะครับทีนี้ผลจากการที่บริษัทนี้ออกมาประกาศตัวว่าในที่สุดจำเป็นต้องปรับลดค่าใช้จ่ายด้วยการปลดพนักงานและเป็นครั้งใหญ่เลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมคิดดูใหญ่หรือไม่ใหญ่นะปลดพนักงาน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนพนักงานทั้งหมดของ Pinterest เขาไม่ได้บอกตัวเลขออกมาเป๊ะๆแต่แน่นอนครับไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย คนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ในการปลดพนักงานดังกล่าวของเขาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบ ซึ่งโซเชียลมีเดียตัวนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันก็คือ สองพันยี่สิบหก เนี่ยใช้งานมาทั้งหมดถึง สิบหก ปีเนี่ยนะฮะแล้วก็บริษัทนั้นสามารถที่จะนำตัวเองเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กสหรัฐเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็ตอนที่นั่นแหละครับก่อนจะเกิดโควิดเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองอันนี้ก็ไประดมทุนในตลาดนิวยอร์กสหรัฐแต่ด้วยสิ่งที่ว่าขณะนี้เนี่ยเราจะพบเห็นนะครับว่าสื่อโซเชียลมีเดียทั่วโลกขณะนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบระดับ inter regional หรือว่าเป็นแต่ภายในประเทศเนี่ยรัดเข็มขัดทั้งนั้น เขาจะใช้วิธีแบบว่าหารายได้ในการแปะโฆษณามากยิ่งขึ้นในสื่อโซเชียลมีเดีย และในขณะเดียวกันนะครับก็จะต้องออกแคมเปญที่เป็นรีบสับรีบสมัครสมาชิกในราคาที่แบบว่ายอมใช้สงครามราคาเพื่อที่จะดึงฐานไม่ให้คนเนี่ยข้ามไปใช้แพลตฟอร์มอื่นที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วในด้านต้นทุนก็คือต้องปลดคนออกเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Amazon Incorporation นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Oracle นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัท Tech Company ต่างๆเนี่ย เฉือนหั่นปลด ไล่ออกพนักงานกันเนี่ยรวมกันเนี่ย หมื่นกว่าคนแล้วนะครับนับตั้งแต่ต้นปีนี้เฉพาะมกราคมเดี๋ยวว่างๆจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าจบมกราคมไปเนี่ยมีบริษัททั่วโลกเนี่ยปลดพนักงานรวมกันเนี่ยเกินหมื่นคนก็ไปแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ในหนึ่งเหตุผลที่ Pinterest บอกคืออะไรรู้ไหมฮะ นอกจากจะควบคุมต้นทุนทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เขาชายตามองไปเขาก็เห็นเลยครับว่าโซเชียลมีเดียคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยเอาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้งานทั้งนั้น ไม่ว่าจะใช้งานแทนคนที่ทำอยู่ ไม่ว่าจะใช้งานทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งในเรื่องของการขาย หรือการบริหารจัดการข้อมูลหลังบ้าน เอา เอ ไอ มาใช้หมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเอาถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าหลายคนพูดถึงว่า เอ ไอ ไม่ทำให้คนตกงาน ถามท่านผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริงฮะ ตอบเลยนะฮะ ใครคิดว่าจริงพิมพ์จริง ถ้าใครคิดว่าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงครับคำถามคือท่านผู้ชมคิดว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานคน หรือไม่ได้ทำให้คนตกงานจริงหรือไม่จริง ถ้าจริงพิมพ์จริง ถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับงั้นการปลดพนักงานของกลุ่ม Pinterest ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโซเชียลมีเดียที่มีความรู้สึกว่าทำให้เกิดการที่อกสั่นขวัญแขวนไปในวงการ Tech Company เพราะว่าบริษัท Tech Company นี้นะครับเริ่มการตัดลดค่าใช้จ่ายมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะสองปีเต็มๆเลยนะฮะถ้าคุณผู้ชมกลับไปดูนะฮะข้อมูลย้อนหลังของ BTimes ก็ได้นี่นะครับตั้งแต่ปลาย สองพันยี่สิบสาม ก็แล้ว ยี่สิบสี่ นี่เต็มๆ ยี่สิบห้า นี่ยิ่งหนักจนกระทั่งมาถึงตอนนี้ สองพันยี่สิบหก เพิ่งจะมกราคมเดือนแรกเองเนี่ยนะฮะไล่มาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Amazon Microsoft Oracle แล้วก็ล่าสุดใน Pinterest ที่มีการปลดพนักงานออกนะครับ ถ้าเรามองด้านหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าแม้แต่เป็นบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีมีประสิทธิภาพใช้คนน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ใช้เรื่องข้อมูลใช้เรื่องของ automation อยู่แล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมองว่าค่าใช้จ่ายยังคงต้องลดตัดต่อลงต่อไปนะครับก็นั่นแหละครับทำให้เศรษฐกิจโลกในปีนี้ก็ยังคงอยู่ในภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการขยายตัวแบบเปราะบางอย่างมากๆนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะฮะนั้นถามท่านผู้ชมกันแล้วอย่าลืมตอบเลยนะฮะ คนขายมากกว่าครับคนขายมากกว่านะฮะคนขายมากกว่าถามท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ชมคิดว่า เอ ไอ เนี่ยมาแย่งงานคนทำให้คนตกงานเนี่ยจริงหรือไม่จริงถ้าจริงพิมพ์จริงครับถ้าไม่จริงพิมพ์ไม่จริงนะครับ